สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาเจอกับแก๊งเจ้าควายน้อย
อาทิตย์หนึ่ง 3-4-5 วันเนี่ย
ว้าว
แล้วแต่เวลา
ควายเดี๋ยวให้คู่ควายวิ่งโชว์ทุกคนนะคะ นี่ไปแล้ว
ว่างก็ไปดูว่างจริงๆ
นี่แล้วก็จะมีเจ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้าไปดู
โอ้ไปหรือเปล่าเจ้า
ตามต้นทางจะรู้แล้วมีอยู่เจ้าเดียวเอง
ไปแล้ว นี่ไปแล้วเหมือนกันอีกตัวหนึ่ง
ตัว
นี่ว้าว เจ้าช้าง เอ๊ทุกคนเดี๋ยวเราไปตามเขากลับมาดีกว่าอู้เขา เดินมาแล้ว เอ๊ไปเลยไปเป็นคู่เลย เอ๊ว้าวทุกคนมันเดินไปหาแล้วอู้เจ้าช้างแมมมอธก็มาแล้ว โอ้ ควาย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  ทำไมเจ้าควายเป็นสีเหลือง ว้าวควายไทยเดินไปเลย โอ้โหมันไปหาเพื่อนมันแล้วทุกคนโอเคค่ะทุกคนวันนี้เราลากันไปอู้ก่อนลาไปดูเจ้าควายทำอะไรเจ้าไดโนเสาร์ทุกคน โอ้โห โหดจริงๆเลยโอ้โหไดโนเสาร์หงายท้องไปแล้ว โอ้โหโอเคทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย